สวัสดีครับอยู่กับผม UNKNOWN PARTY วันนี้วันว่างๆเราก็มาเดิน ตลาดมืดคลองถมในคืนวันเสาร์กันนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูกันยาวๆ
ถ่ายทุกการกระทำกระจดไว้ในช่องให้ใจร้อนชนแรงบันดาลใจกับ UNKNOWN PARTY Here we go UNKNOWN PARTY.
นี่เป็นสวรรค์ของ คนที่เล่น figure โมเดล
ทำไมเธอไม่มานั่งร้านเธอเนี่ย
โอ้นี่ดู อย่างเยอะ ใครชื่นชอบตัวไหนมั่ง เราจะมาหา rare item กันครับ ราคาไม่แพง ตัวละ300ของทุกอย่างเป็นอะไรก็มีของเต็มก็มี สายตุ๊กตาก็มีนะ โคตรถูก ดูกันไปเรื่อยๆครับผม อันนี้ก็จะเป็นโซนของกิน น้ำลำไย ลูกชิ้นนี่สายไรเดอร์ครับผม ต้องชอบ เข็มขัด กล่องสุ่ม ของเล่นไม่มีกล่อง หรือว่าคนเยอะอยู่ นี่ก็จะเป็นของเล่นมีทั้งใหม่และเก่า แต่ใครสายคุยนี่มีของให้คุยเยอะแยะ มีของให้คุยเพียบ แต่ว่าบางอย่างต้องดูดีๆนะมันมีทั้ง ของแท้และของ ไม่แท้ แต่ส่วนใหญ่ที่นี่จะเป็นของแท้นะแบบจะเป็นของมือสอง ของใหม่ก็มีนะ ตรงนี้จะไม่ได้เจาะนะเพราะว่าเวลามีไม่เยอะ กลับดึกเดี๋ยวแม่ด่า ก็เลยแบบต้องดูกันแบบไวๆไม่ได้แวะร้านไหนเป็นพิเศษ อันนี้เข้าไม่ถึงนี่พวกเลโก้เล็กๆก็มี แนวของมือสองก็มี
ตั้งเยอะนี่20
เราเห็นไฟครับผม ไฟน่าสนใจ ไปกันต่อ โอ้คนเยอะมาก เยอะสุดๆแต่ละขี้เกียจเดินเลยกู ผมยิ่งเป็นพวก introvert อยู่ครับไม่ค่อยอยากเจอคนเยอะๆ นี่อันนี้ร้านเด็ดเวลาผมมาจะซื้อประจำ
เหมือนเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้ใช้ชีวิต
อันนี้ก็ร้านประจำเหมือนกัน ของเล่นเยอะ ราคาไม่แพง ของใหม่ๆนี่เพียบ เอาของให้ผมหน่อยครับ
ขอบคุณครับผม
ของเล็กๆก็มี เห็นเป็นแบบพวกมีทั้งสองฝั่งเลยนะ
ขายพรุ่งนี้
นี่พวกหุ่นเหล็ก ของยังใหม่ๆอยู่เลยนะราคาไม่แพงด้วย อันนี้คือในตำนานเลยนะ อย่างเด็ดอะ ยาวมาก สวรรค์ของเด็กใครมีลูกอย่าพาลูกมาครับผมชิบหายแน่นอน นอกจากพ่อจะเล่นเอง
โอเค
อันนี้คนเยอะ กล่องสุ่มก็มี พวกตุ๊กตาก็มี อันนี้คือบรรยากาศคนคุย กล่องสุ่มก็มีให้ดู แต่รู้สึกว่าช่วงนี้กล่องสุ่มจะ drop ลงไปแล้ว ไม่ฮือฮาเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนนี่เคยมาทีนึงตอนแบบช่วงบู๊กำลังดังเนี่ยโอ้โห เดินแทบไม่ได้ อันนี้ยังดีนะมีอย่างอื่นให้เดินโอ้โหก็อดซิลล่ามีไฟ โคตรเท่ เป็นแบบพวกเตะต้องมาคุยเนี่ยกล่องสุ่มก็ยังมีเยอะอยู่เหมือนกัน นี่ของใหม่เก่ามีหมด เราจะเดินยาวๆครับผม ไม่อยากแวะครับผมเดี๋ยวเสียตังค์ ไป รถก็มี ของเรนเซอร์วินเทจก็มี
ครับช่วงนี้นะเพราะว่ามันเป็นชุดใหม่หรือไม่เขาก็จะเล่นเป็น
สายการ์ดก็มีสายการ์ด จิ๊บก็มี เดินเดินอย่างเดียวก็เพลินแล้วไม่ต้องซื้อ โอ้ย ใครชอบคุยมาคุยเลยเยอะแยะ นี่เทปเก่าก็มี พวกเทปเก่าๆ นี่บอกแล้วสวรรค์ของคนเล่น figure ตัว200ช่วงนี้ฟังเพลงกันไปก่อนนะ อันนี้แบบแกะแล้ว ตัวเล็กตัวใหญ่มีหมด บวกไม่เยอะนะ ใครแบบท้อแท้กับการ ลงชื่อต่อคิวก็มาหาที่นี่เลยนะ เดี๋ยวนี้ก็บวกไม่แรงเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ ราคาก็บวกมา100 200เราก็ ลองตัดสินใจเอาบางตัวก็อาจจะบวกเยอะหน่อย ถ้ามันหายาก คือเราก็ชั่งใจเอาถ้าเราแบบเป็นสายเก็บจริงๆอย่างเงี้ย ถ้าบวกไม่เยอะก็ซื้อได้นะถือว่า โอเคกับการแลกกับการไปต่อคิวไปแบกมา ก็ประมาณนี้ครับ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม วันนี้ มาเดินเล่นๆ เดินแป๊บเดียวเดินไปรีบกลับครับผม แม่เรียกแล้วครับผม วันนี้ขอตัวก่อนครับ บ๊ายบาย